สวัสดีค่ะ วันนี้ทิปสตอรี่ มีอาหารปรมัตถ์สำหรับพระ มาสองอย่าง อันนี้คือเนยกวน ก้อนนี้คือเนยกวน ทำจากเนยข้นมากวนนะคะ เค็มกร่อยๆ ส่วนอันนี้ คือมะขามป้อมแช่อิ่ม นะคะ มะขามป้อม ทั้งสองอย่างนี้ เขาทำเป็นอาหารปรมัตถ์สำหรับถวายพระ ทำเหมือนเป็นสูตรลดน้ำตาลเพื่อไม่ให้เป็น อันตรายต่อสุขภาพของพระ พูดถึงอาหารปรมัตถ์นี่ มันจะมีอาหารประเภทที่เป็นเภสัช5อย่างสามารถ ถวายพระที่ป่วยไข้ได้ ซึ่งเนยแข็งมีสารอาหารที่เป็นมิตร สำหรับแบคทีเรียชนิดดี มีผลดีต่อระบบย่อยอาหาร เนยแข็งที่ ใช้ในการกวน เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาต ให้ถูกต้องแล้วทุกประการสำหรับที่มีแป้งเนยที่มีแป้งปนนั้นเราจะไม่ใช้ คำว่า อาหารปรมัตถ์ที่พระพุทธองค์ ทรงอนุญาตนั้น เราจะเรียกตามภาษาบาลีอีกอย่างหนึ่งว่าสัตตาหกาลิกก็คือของที่เก็บไว้ฉันได้ภายใน7วันได้แก่เภสัช5ได้แก่ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ซึ่งเนยกวนอันนี้ก็คืออยู่ในเนยข้นนะคะ อยู่ในเนยข้น การเอาเนยข้นมากวนน่ะโดยผู้เชี่ยวชาญจะมีส่วนผสมที่ถูกต้องตามหลักพระวินัยค่ะ วัสดุอุปกรณ์นั้นก็ไม่เคยทำอาหารอื่นมาก่อนเลย อันนี้อาหารประเภทนี้สำหรับถวาย พระสายธรรมยุตหรือพระวัดป่าก็ได้ หรือพระมหานิกาย วัดบ้านก็ได้นะคะ มีประโยชน์สำหรับพระเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ก็เลยสั่งถวายพระด้วย แล้วก็ ซื้อมาสำหรับที่ตัวเองลองชิมดูด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ด้วยกันนะคะ อนุโมทนาขอบคุณจากช่อง ทิปสตอรี่ค่ะ มะขามป้อม ชุ่มฉ่ำ อันนี้เนยกวน นี่นะคะ เนยกวน จะมีรสเค็มกร่อยๆ ไม่มีรสหวานเลยค่ะ จะเป็นรสเนยข้นโดยธรรมชาติ เวลาลองชิมดูแล้ว เหมือนจะมีหวานติดปลายลิ้นจากธรรมชาติของรสเนยเอง ซึ่งไม่มีหวานจากน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เค็มกร่อยๆ จากรสของเนยเองเช่นกัน สีสันคล้ายๆน้ำอ้อยเลยค่ะ แต่เป็นเนยข้น เอามากวน สำหรับผลไม้ที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตนะคะ ให้พระภิกษุฉันได้ในยามวิกาลหรือคือเวลาหลังเที่ยงไปแล้ว อย่างเช่น สมอ มะขามป้อม ดีปลี พิลังกาสา แล้วก็มีอื่นๆอีกนะคะ อันนี้จะเป็นยกกรณีตัวอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือมะขามป้อม สมออะไรพวกนี้ค่ะ จะเป็นผลไม้ลูกเล็กๆ ที่ฉันแล้วเป็นยา ช่วยระบาย ช่วยเรื่องการขับถ่ายรักษาลำไส้พวกนี้นะคะ